I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave me, but I.
เตรียมตัวพักคุณแล้ว เอาแคปแคปแคปเบียร์ เบียร์ เบียร์เบียร์พูดเองนะ
ทุกคนคือความหวังของหมู่บ้าน
เบียร์
สวยแล้วอ่ะ
เบียร์อ่ะทุกคนเตรียมแคปเอากระดิ่งขึ้นมา อ่ะทุกคนอ่ะถ่ายวิดีโอจะแคปอะไรก็แคปมาเพราะว่าเขาไม่เคยเขาไม่เคย แตะปลายจมูกกันนะคะอ่ะเดี๋ยวพี่นับหนึ่งสองสามให้นะคะ หนึ่ง
ไม่ต้องหันหน้ามา
ไอ้ต้องมองนะ ไม่ต้องมองไม่ต้องมอง
กล้องมองกล้อง
เอามองกล้องมองกล้อง
ไปพี่มองกล้องนะพี่
โอเค
อ่ะ กูเขินทำไมวะเนี่ย
เขินตรงนี้ ตรงนี้เขินหมดเลยนะ
หนึ่ง สองสาม
โดนจมูกแล้วไงหนูไม่ยอม
ไม่ต้องมองนะ ไม่ต้องมองเอามองกล้องมองกล้อง
ไปพี่มองกล้องนะพี่
โอเค
อ่ะ กูเขินทำไมวะเนี่ย
เขินตรงนี้ ตรงนี้เขินหมดเลยนะ
หนึ่ง สองสาม ไม่ต้องมองนะ ไม่ต้องมอง ไม่ต้องมองเอามองกล้องมองกล้อง
ไปพี่มองกล้องนะพี่
โอเค
อ่ะ กูเขินทำไมวะเนี่ย
เขินตรงนี้ ตรงนี้เขินหมดเลยนะ
หนึ่ง สองสาม ไอ้ต้องมองนะ ไม่ต้องมองไม่ต้องมอง
กล้องมองกล้อง
เอามองกล้องมองกล้อง
ไปพี่มองกล้องนะพี่
โอเค
อ่ะ กูเขินทำไมวะเนี่ย
เขินตรงนี้ ตรงนี้เขินหมดเลยนะ
หนึ่ง สองสาม หนึ่ง
ไม่ต้องหันหน้ามา
ไอ้ต้องมองนะ ไม่ต้องมองไม่ต้องมอง
กล้องมองกล้อง
เอามองกล้องมองกล้อง
ไปพี่มองกล้องนะพี่
โอเค
อ่ะ กูเขินทำไมวะเนี่ย
เขินตรงนี้ ตรงนี้เขินหมดเลยนะ
หนึ่ง สองสาม ไม่เอาไม่เอา